ขจัดเซลล์มะเร็ง หรือขจัดซีสต์ นี่คือทางเลือก บักนาวปลูกเอง ปิดก่อน รู้จักกันบ่ บักนาวนี่ดีต่อร่างกายของเฮาขนาดใด รักสุขภาพทำตามนี่ ต้านระงับยับยั้งเชื้อมะเร็ง พร้อมกะขจัดซีสต์ มาทำน้ำด่างดื่มกัน ทำตามกันเลยนะครับ หั่นบักนาว หั่นบักนาวบางๆ นะครับ แบบบางๆ เลยนะครับ บาง บางจด <laughs> แบบบางๆ นะ บางแบบนี้นะครับ ได้มาแล้วนะครับ เราก็เอาใส่ถ้วยกรองลงไปเลย ตามด้วยน้ำร้อนนะครับ น้ำร้อนเฮาก็เทลงไปเลยนะครับ นี่ เทแบบนี้ ปล่อยไว้จัก 3 ถึง 4 นาทีประมาณนั้นนะครับพี่น้อง ประมาณ 3 นาทีนะครับ ปล่อยไว้จั่งซี้แหละ อีกวิธีหนึ่งคือใส่โซดาแช่เย็นนะครับ ใช้โซดาแช่เย็น เท เฮาก็เทใส่แก้วคือกันนะครับ นี่ แล้วก็ผ่าบักนาว จะบางหรือจะบีบเลยก็ได้นะครับ บางเอาก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ เอาแค่บางๆ ก็ได้นะครับ หรือใส่ลงไปแล้วก็บีบตามนะครับ บีบบักนาวใส่เลย เม็ดมันก็เอาออกเด้อ อย่าไปกินเม็ดมัน <laughs> ประมาณนี้นะครับ ส่ำนี้เฮากะสิได้น้ำด่างมาดื่มแล้วนะครับ เพราะว่ามะนาวนี่ก็เป็นกรดอยู่แล้วนะครับ มาเจอน้ำร้อนก็สิกลายเป็นด่างนะครับ รวมถึงอันนี้พร้อมนะครับ มันก็สิกลายเป็นด่าง โดยที่เชื้อโรคต่างๆ นี่สิเจริญเติบโตบ่ได้ ถ้าในภาวะที่เฮาดื่มน้ำด่างนะครับ จากกรดเป็นด่างนะครับ แช่น้ำร้อนไว้ประมาณ 3 นาทีนะครับ เบิ่งความต่างนะครับ เพราะว่าเปลือกมันก็สิออกสีต่างกันเลยนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ก็สิเป็นน้ำด่างให้เฮาดื่มแบบง่ายๆ ผสมโซดาล่ะวะติ เพราะว่าโซดานี่มันก็สิซอยให้มันดูดซึมเข้าร่างกายเฮาได้ดีมากเลยนะครับ ถ้าผสมโซดานะครับ ถ้าเฮาดื่มทุกมื้อก็สิดีต่อร่างกาย ทำลายเชื้อโรคได้เยี่ยม บ่ว่าขจัดเซลล์มะเร็ง หรือขจัดซีสต์ รวมถึงคนที่เป็นเกล็ดเลือดสูงเกินไป หรือว่าต่ำเกินไปจั่งซี้ ถ้าดื่มจั่งซี้เป็นประจำ มันก็สิทำให้ เกล็ดเลือดนั่นอยู่คงที่แบบปกติได้ ก็แค่ของง่ายๆ หาเอง ทำเอง กินเอง โอ้ ปลอดภัยนะครับ นี่คนใส่บักนาวที่เฮารู้ที่มานะครับ โดยที่บ่ต้องใส่สารอหย่างต่างๆ นะครับ เพราะว่าอันนี้เฮาใส่เปลือกมันนำนะครับ ก็ควรเลือกใส่เอานะครับ ที่ว่ามานั่นบ่ว่าซีดหรือว่าต้านหรือว่าขจัดเชื้อมะเร็ง นี่คือทางเลือกนะครับ เน้นเลยบอกว่านี่คือทางเลือกนะครับ ก็ลองซิมให้เบิ่งว่าเป็นรสชาติจั่งใด <laughs> อันนี้ผสมบักนาว เอ้ย ผสมโซดาก็สิออกซ่าๆ แน่ ส้มๆ แน่ <laughs> บักนาวกะน้ำฮ้อน สิซิมให้เบิ่ง น้ำด่างนะครับ น้ำด่าง มันก็ออกเปรี้ยวๆ ซื่อๆ นี่แหละ ก็แซ่บคือว่านั่นแหละนะครับ <laughs> สุดยอดเลย การกินกะประมาณนี้แหละ ประมาณถ้วยกาแฟนะครับ แล้วก็ก่อนนอนน่ะสิดีที่สุด พร้อมกะขอวันละหนึ่งลูกมะนาวนะครับ วันละหนึ่งลูกเท่านั้นเองนะครับ ง่ายๆ ผู้ใดเป็นโรคกระเพาะอยู่กะพิจารณาโตเจ้าของเอาเองเด้อ <laughs> รักสุขภาพ บ่เจ็บบ่ไข้กะน้ำด่างบักนาวนี่ล่ะเด้อ